คุณยายคะทำไมไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิดล่ะคะคุณยาย
จังว่าฉีดอยู่หั่นฉีดอันนี้กันแม่เบ่ยฮะ
อ๋อฉีดบาดทะยักเหรอมันไม่เกี่ยวกันนะคุณยายนะมันฉีด
บ่มัน
เดี๋ยววันนี้หมอฉีดวัคซีนบาดทะยักให้แต่ว่า
กำลังแห่งบ่หลายอยู่ กำลังบ่มีอยู่
วันที่ 11 คุณยายมาฉีดวัคซีนโควิดนะ เจอกันนะคุณยาย เข็มที่1วันที่11เจอกัน
โอ้ยจะแม่นหาใจ
ยายติดโควิดมันอันตรายนะคุณยาย
กินแต่ยาซุมื้อนี้
มันเกี่ยวอะไรกันกินยากับฉีดวัคซีนกินยามันป้องกันโควิดไม่ได้นะ
จัก มันเที่ยวบ่ยากดอกมัน
ไม่ยากบ้านยายอยู่ไหน
แต่มันน้องแค่นั้นแหล้ว
เราไปฉีดที่ไหนคะพี่วันที่11
ไปฉีดที่นู่นค่ะ
โอ้มาที่นั่นไงยายมาที่อนามัยช่วงเช้าใช่ไหมคะ มาที่หนูพาคุณยายมาที่อนามัย นะคะ
ยายไม่อยากฉีด
เพราะว่ามันอันตรายถ้าคนอายุ60ปีติดโควิดนะคะมันจะอันตราย ไม่เหมือนกับคนอายุน้อยๆเป็นโควิดนะ